อ่ะรายการมวยศึกเพชรยินดีวันพรุ่งนี้ครับนัดแรกประเดิมการ comeback เวทีราชดำเนินครับจัดโดยเพชรยินดีนะครับคู่นี้เป็นการชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบเป็นคู่คลาสสิกอีกคู่หนึ่งนะครับศักดิ์ศรี เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด ครับวัดเชิงกับชัยสจต้อยแปดริ้วแล้วก็ช่วงที่สองในเพชรเดชวสังประภัยครับเจอกับเพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์ไปดูคู่มวยทั้งหมดก่อนพรุ่งนี้มีใครบ้างครับนัดแรกเพชรยินดี comeback เวทีราชดำเนินนะครับคู่เอกศักดิ์ศรี เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด ครับช่วงแรกถ่ายทอดสดทางทูฟยูหกโมงเย็นนะครับเจอกับชัยสจต้อยแปดริ้วคู่รองเด่นภูไทย เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด เจอกับปิ่นเพชรบัญชาเมฆนะครับ คู่คำยอดเอกชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปเจอกับจิ๊กซอ เอ็น ไอ หนึ่งหกแปด ชิปปิ้งนะครับแล้วก็เปิดหัวขุนไกรไกรศิลปภพบ็อกซี่ยิมเจอกับเก่งรบปหนึ่งเดียวคู่เอกช่วงที่สองครับเพชรเดชวสังประภัยเจอกับเพชรฉายแสงเพชรเจริญวิทย์เพชรน้ำหนึ่งไฟเตอร์มวยไทยเจอกับบินเหลี่ยมธนวัฒน์หลานเจ้าโมววัฒนะเจอกับสายเพชร สามารถพยัคฆ์อรุณยิมและกาก้านายกสร้อย นายกสร้อยอะไรเนี่ย เทศบาลตำบลเวียงทองนะครับเจอกับ เทพมวยไทยแปะสายสี่นี่เป็นสองรายการแปดคู่ศึกเพชรยินดีพรุ่งนี้ที่เวทีราชดำเนิน